มากีจีหอยแลนแทนย้อนมากินริมมาเสิร์ฟจีจีมีหอยจีหอนหอนมาบอกกันเยียบฟังสำเนียงเสียงแห่งบ้านนา มวนแท้นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากรวมแก้มเราเข้ากันถึงแสบถึงมันละต้องซอยหอยจีถึงแสบถึงมันละต้องซอยหอย จี เรือเบียช้างละขอมาสองหลังเราเวรกรรมไปหอยเราอย่าปล่อยเลิกลาเมื่อหน้ามีโอกาสที่จะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี
ไม่พอ
จีหอย
อากาศร้อนขนาดนี้สองหลังไม่พอ
เสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจศิลปินพระเอกทุกท่านทุกเต็มรูปแบบครับ
ขอเสียงพี่น้องหน้าเวทีหน่อยเร็ว เพิ่นหมอลำเด้อค่ะเป็นคนหนังผี
เพิ่นบ่ทันพ่อเบียร์
แล้วนั่งเหงาข้อตองตองก็จะซุ่มกินหนีทกสอยู่ว่าเศร้านี่
พี่น้องกำลังใจจดใจจ่อ แต่จดใจจ่อหยังเรื่องดิจิตอลสิเขาบ่สิดอกพื้น เจ้ากินน้ำบ่เอา
ที่เจ้านี่ผลมาคักมาแน่เพราะว่าจะเป็น บุคลากรนักแสดงก็เพิ่มขึ้นน้องนั่งหางกันแดนเซอร์ก็เพิ่มขึ้น
แม่นะครับ
อุปกรณ์การแสดงก็เพิ่มขึ้น
ของลง
แต่ว่าจะลนหรอจะว่าใส่กับพ่อ
ไปไปพี่น้องอย่าเพิ่งพูด
นะ
เอาฝากพี่น้องน้ำกันครับผมกับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการบริษัทเฮลดี้ดีไลท์จำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อตัวรักเส้นผมให้พี่ให้บอสแคร์ดูแลคุณพี่น้องผู้ใดที่มีปัญหานะครับผมผมขาดหลุดร่วงนะครับผมเดินตรงไปที่บูธได้เลยนะครับที่นี่ยาสระผมพร้อมด้วยครีมนวดนะครับพี่น้องผู้ใดที่มีกินปากเป็นบูดนะครับมียาสีฟันพร้อมครับแล้วก็ครีมอาบน้ำดีน่าสกินของคุณแอนอรดีเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเอ็มร้อยห้าสิบร่วมกันนะฮะทุกการบลังสุดใหม่ซิต้าเอเอเอ สกัดบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านเซลล์ผิวหมองคล้ำบูสผิวใสพร้อมกันแดดแรงทุกสูตรนี่คือผู้การสนับสนุนหลักการเป็นทางการกุหลาบมาได้ใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่เก้าค่ำคืนวันนี้มอบความสุขความเรื่องขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกนายครับผมขอบคุณเจ้าของสถานที่พี่น้องพระรับรองครับผมรีบๆเรียกไว้ครับสื่อบัตรเข้าสู่สถานรับเพิดความสุขความบันเทิงยังอีกยาวไกลกับลูกหลานมาล่ำใจลอยนำพาพี่น้องเข้าสู่งานโชว์เต็มรูปแบบนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเชิญครับ